ถ้าเรากินแบบนี้นะ เพราะว่าเรากินนมสดนะ เราจะแบบท้องอืดเนี่ย พวกนมจืดนมสดเนี้ย แต่ถ้าเรามาทำแบบนี้ เราก็จะไม่ท้องอืดนะคะ สำหรับคนที่กินนมสดแล้วท้องอืด แล้วก็เวลาใครแบบเจ็บคอหรือว่าไอเงี้ย กินพวกนี้ก็จะดีขึ้นนะ สำหรับเรานะ เราจะดีขึ้นแต่คนอื่นนะไม่รู้ อันนี้สูตรของเราเอง มันจะทำให้คุณชายกิน ขอเปิดอันนี้หน่อย เดี๋ยวมันจะเหม็น เหม็นทั้งห้อง เหม็นทั้งตัวเราไม่โอเคนะคะ ต้องเปิดที่ดูดอากาศ นะคะ มันเดือดมันก็จะได้นะ ต้องให้มันเดือดนะคะ เพราะว่าเราต้องการที่จะทำนมสดต้องให้นมมันเดือด โอเค นี่ก็ได้แล้วนะคะ ปิดแก๊ส ได้แล้วนะคะ เราก็เทเลยค่ะทีนี้ เทนมเลยค่ะ เทนมใส่แก้วเลยนะคะ ง่าย น่าทานมาก นมสดค่ะง่ายๆ ไปทำกินกันนะคะ โอเค ฝากกดไลค์ กดแชร์ ติดตาม และฝากกดซับด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ